สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการสุธาทิพย์แกรนด์คูลี่ โครงการของเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยภูเขาและสายน้ำ ติดถนนสายหลักห่างจากมัสยิดกลางสงขลาเพียง สอง นาที บนพื้นที่โครงการ แปดสิบ ไร่ วันนี้เก้จะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้นในสไตล์ modern contemporary จะเป็นแบบไหนนะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ไป ในบ้านหลังนี้ประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ห้องรับแขกของเรากว้างขวางโปร่งโล่งสบายด้วยเพดานแบบ double volume ค่ะ ใช้เป็นโซนนั่งเล่นหรือพื้นที่อเนกประสงค์ รองรับการพักผ่อนหย่อนใจหรือทำกิจกรรมต่างๆ สำหรับโซนนี้เป็นไอเดียในการตกแต่งห้องครัว บ่งบอกสไตล์ความเป็นตัวคุณด้วยเคาน์เตอร์บาร์แบบ contemporary ค่ะ มุมทานอาหารเชื่อมต่อพื้นที่หลังบ้าน มีพื้นที่กว้างและรองรับการต่อเติมได้อีกด้วยค่ะ ห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัว สามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสวยงาม รองรับเตียงขนาด king size หรือจะเป็นเตียงขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถรองรับได้อย่างสบายเลยค่ะ ห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ดีไซน์ทันสมัย มองเห็นวิวแบบพาโนรามา พื้นที่ภายนอกสามารถจอดรถได้ สอง คัน สวนรอบบ้าน ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย สามารถจัดปิกนิกครอบครัว หรือกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยค่ะ พักผ่อนได้ทุกวันด้วยคลับเฮาส์สไตล์โมเดิร์น สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ฟิตเนสกว้าง อุปกรณ์ครบครัน พื้นที่สวนส่วนกลางมากกว่า สอง ไร่ สนามเด็กเล่น และเรามีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นสุธาทิพย์แกรนด์คูลี่ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย บนพื้นที่ใช้สอยขนาดกว้างขวาง มีความเป็นส่วนตัว ปลอดภัยในราคาที่คุ้มค่า มาเป็นครอบครัวกับเราสิคะ สุธาทิพย์แกรนด์คูลี่ เปิดจองแล้วนะคะ วันนี้ บ้านสุธาทิพย์ บ้านดีที่คุ้มค่าในสังคมที่น่าอยู่